ผมก็ทำงานประจำอยู่แล้วครับ วันหยุดเราก็ชอบไปหาหนูหาปลาครับเราก็มาดักไว้ในบ่อเป็นตัวเมียเขาออกลูกครับแล้วเกิดแนวคิดว่าลองเลี้ยงหนูดูปรึกษากับแฟนว่าขอลองเลี้ยงหนูหน่อยสักสิบบ่อเออมีคนถามซื้อเลี้ยงแรกๆครับเรามีแค่สิบบ่อครับเรามั่นใจในตลาดแล้วครับเราก็ขยายเพิ่มมาทีเดียวกระโดดมาเป็นหนึ่งร้อยเลยครับจนปัจจุบันมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ่อครับกำลังจะขยายเพิ่มครับตลาดปีนี้น่าจะมาแน่นอนครับหนูที่ผมเลี้ยงครับเป็นหนูพุกใหญ่ครับมีความสุขในการเลี้ยงครับทุกครั้งที่เราเปิดฝาบ่อครับเราจะมีรายได้เสริมขึ้นมาครับเป็นอาชีพเสริมได้เป็นอย่างดีเลยครับตอนนี้ใจความสำคัญที่สุดคือเราต้องชอบจริงๆครับถ้าเราไม่ชอบยังไงเราก็ไปต่อไม่ได้แน่นอนครับผมฟาร์มเราครับจะมีรายได้อยู่ที่เดือนละ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ครับหากต้นทุนออกต้นทุนเราค่าอาหาร สามพัน หน่อยๆครับ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย ครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายประมาย วงหาริมาศครับชื่อเล่นชื่อเป็ดครับเจ้าของของฟาร์มหนูมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับที่ตั้งอยู่หมู่สิบสี่ครับตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
ผมก็ทำงานประจำอยู่แล้วครับวันหยุดเราก็ชอบไปหาหนูหาปลาครับเราก็มาดักไว้ในบ่อทีนี้เขาไม่ตายเนาะเป็นตัวเมียเขาออกลูกครับออกอยู่ในบ่อนั่นแหละแล้วเกิดแนวคิดว่าลองเลี้ยงหนูดูพอดีซื้อบ้านใหม่พอดีปรึกษากับแฟนว่าขอลองเลี้ยงหนูหน่อยสักสิบบ่อเราก็ลองดูเออมีคนถามซื้อถามอะไรก็เราก็ชอบในการเลี้ยงอยู่แล้วครับเราก็ได้มาจนถึงทุกวันนี้ครับตอนเลี้ยงแรกๆครับเรามีแค่สิบบ่อครับเราก็ลองเลี้ยงเล่นๆดูดูตลาดครับลองดูก่อนว่าตลาดดีไหมครับพอเรามั่นใจในตลาดแล้วครับเราก็ขยายเพิ่มมาทีเดียวกระโดดมาเป็นหนึ่งร้อยเลยครับจนปัจจุบันมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ่อครับแต่ถ้ากลางปีนี้น่าจะเป็นสองร้อยครับครับเพราะว่าเรากำลังจะขยายเพิ่มครับพอตลาดปีนี้น่าจะมาแน่นอนครับเพราะทั่วประเทศน่าจะหมดแล้วครับหนูเนื้อน่าจะเกือบหมดแล้วครับผม
พื้นที่ในการเลี้ยงหนูของเรามีประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ในการเลี้ยงครับที่ผมแบ่งโซนไว้นะครับพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่สองงานกว่าครับเราจะแบ่งเป็นพื้นที่บ้านหนึ่งงานกว่าแล้วก็แบ่งเป็นที่พื้นที่เลี้ยงหนูครับประมาณหนึ่งงานครับ
หนูที่เราเลี้ยงเป็นสายพันธุ์อะไรครับ แล้วมีทั้งหมดกี่บ่อครับ
หนูที่ผมเลี้ยงครับเป็นสายพันธุ์ หนูพุกใหญ่ครับหรือหนูแผงครับที่เราคุ้นๆกันครับเพราะหนูมันมีสองสายพันธุ์ครับหลักๆเลยมีหนูพุกเล็กกับหนูพุกใหญ่ครับแต่เราใช้หนูพุกใหญ่ครับเพราะจำนวนการแลกเนื้อได้เยอะกว่าครับและโตเร็วกว่าตอนนี้ผมเลี้ยงทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ่อครับ
รูปแบบในการเลี้ยงหนูของเราครับ
รูปแบบในการเลี้ยงผมครับเราจะเลี้ยงยังไงก็ได้ครับให้เราสบายที่สุดครับแต่ที่ผมใช้คือเป็นท่อวางซ้อนกันกับเป็นบล็อกเทิร์นขึ้นสี่บล็อกครับแล้วฉาบข้างในอย่างเดียวแล้วก็ทำฝาส่วนระบบน้ำครับผมจะใช้เป็นระบบน้ำอัตโนมัติทั้งหมดครับเพราะเราจะย่นเวลาในการให้อาหารครับ เราก็จะสบายด้วยครับแล้วหนูก็พอเขาได้กินน้ำครับหนูเพราะน้ำมันเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วครับเราจึงทำระบบน้ำขึ้นมาให้ได้สะดวกมากที่สุดครับส่วนการผสมพันธุ์หนูครับเราจะใช้แบบหนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งกับแยกคลอดครับส่วนมากจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกับแยกคลอดครับที่ทางเราใช้ครับพอลูกแดงประมาณสี่สิบห้าวันครับเราก็จับมาแยกผู้เมียครับเพื่อทำการขุนต่อไปครับ
ช่องทางการตลาดและการขายของเราครับ
ส่วนมากครับการตลาดของผมจะอยู่ช่องทางออนไลน์เกือบทั้งหมดครับพูดง่ายๆว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจะเป็น ขายทางออนไลน์ทั้งหมดครับขายทางเพจครับมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ แล้วก็มี walk in เข้ามาครับ เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำรู้ว่าเราเลี้ยงครับเขาก็เข้ามาซื้อครับและเป็นตลาดส่งครับให้พ่อค้าแม่ค้าครับผมเพราะเราจะมีราคาส่งให้เขาครับ
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
ฟาร์มเราครับจะมีรายได้อยู่ที่เดือนละ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ครับแล้วแต่ว่าเดือนนั้นจะผลิตหนูได้เยอะแค่ไหนครับรายได้มาจากหนูเนื้อชำแหละครับกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทครับยังไม่รวมจัดส่งครับส่วนหนูเนื้อราคาส่งอยู่ที่ราคากิโลละสองร้อยบาทครับหากต้นทุนออกต้นทุนเราจะตอนนี้จะมีแค่ค่าอาหารครับค่าอาหาร สามพัน หน่อยๆครับ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย ครับ
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
การจัดการก็ไม่มีอะไรมากครับคือผมทำงานประจำอยู่แล้วครับ เราจะใช้เวลาหลังเลิกงานของเราครับ ในการให้อาหารแค่นั้นครับวันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีครับแต่ตอนกลางวันเราก็ปล่อยครับไม่ได้ยุ่งกับเขา เพราะว่าน้ำเราก็เป็นระบบอัตโนมัติหมดแล้วครับผมการเลี้ยงหนูจะไม่ยุ่งยากอย่างที่คุณคิดครับผมแค่เราลองมาศึกษาดูงานได้ครับผม
ข้อดีที่ได้จากการเลี้ยงหนูครับ
ข้อดีของการเลี้ยงหนูครับหลักๆคือ เรามีความสุขในการเลี้ยงครับทุกครั้งที่เราเปิดฝาบ่อครับเราจะมีความสุขครับ และเราจะมีรายได้เสริมขึ้นมาครับเป็นอาชีพเสริมได้เป็นอย่างดีเลยครับตอนนี้เหมือนว่าเราทำอาชีพเสริมครับแต่เราไม่ได้ออกไปทำข้างนอกเราจะอยู่ในบ้านอยู่กับครอบครัวครับ เราจะมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นครับ
สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูครับ เรามีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
แรกๆเลยครับเราหาฟาร์มที่อยู่ใกล้เราที่สุดครับเข้าไปศึกษาดูงานกับเขาครับว่าเขาเลี้ยงยังไงเป็นมายังไงครับใจความสำคัญที่สุดคือ เราต้องชอบจริงๆครับเพราะถ้าเราไม่ชอบยังไงเราก็ไปต่อไม่ได้แน่นอนครับผมพอเราศึกษา แน่ใจแล้วครับว่าเราชอบ หรือว่าเราลองเลี้ยงดูแล้วครับ สองถึงสาม บ่อนะ เราชอบมันนี้เราก็มาดูเงินทุนเราแล้วว่าเราจะ ขยายเป็นกี่บ่อ เท่าไหร่ยังไงครับผม
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับที่เพจมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับผมช่อง YouTube ครับสามารถใช้ในการศึกษาดูวิธีการเลี้ยงได้ครับชื่อช่องมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนเหมือนกันครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด หก ครับผม